ในวันนี้ก็เป็นงานแต่งงานของเรานะคะ คือก็อย่างที่บอกใน Presentation เลยค่ะ คือดีใจมากที่ได้เขาเป็นแฟนเนาะ เพราะว่าเขาก็ดูแลเราอย่างดี คือรองจากพ่อแม่ก็เป็นเขาเลยที่ดูแลเราอย่างดีมากๆ ดีใจที่งานในวันนี้ คนที่ยืนตรงนี้เป็นเขาค่ะ